สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านยายเทพนะคะ บ้านยายเทพตาเทพ channel เนาะค่ะ วันนี้ก็เข้าบ้าน เอ่อเข้าตั้งแต่หลายวันแล้วนะคะ เข้าบ้านมาก็มาจัดระเบียบสักหน่อยนะคะ ก่อนปีใหม่เนาะ อันที่จริงก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นปีใหม่ปีเก่าเนาะค่ะ ความขยันเนาะค่ะ ก็จะมีอยู่ มีเวลาว่างก็ทำนะคะ ก็ถือโอกาสช่วงหยุด ปีใหม่หลายวันเนาะค่ะ ก็ปิดร้านแล้วก็เข้าบ้านมาเนาะ ก็มาเช็ดเช็ดถูถูทำความสะอาดสักหน่อยเนาะค่ะ แต่ละมุม มุมนี้จะเป็นมุมโต๊ะอาหารเนาะค่ะ แต่เป็นโต๊ะวางของกลายเป็นโต๊ะวางของเนาะค่ะ <laughs> ไม่ค่อยได้จัดระเบียบสักเท่าไหร่เนาะค่ะ ก็จะถือโอกาสในช่วงวันหยุดนะคะ มาทำสักหน่อยเนาะค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ คลิปนี้เอามาคั่นเวลาเนาะค่ะ คั่นเวลา เอาแต่คลิปงานให้ดูก็เดี๋ยวจะจะเบื่อนะคะ จะเบื่อกันซะก่อนเนาะ ก็หาบรรยากาศที่พอจะผ่อนคลายได้บ้างนะคะทุกคน วันหยุดก็ก็ก็แก๊กๆนะคะ อยู่คนละมุมนะคะ ตรงนี้เขาก็ถูบ้านตั้งแต่นัด อ่า เขาเรียกอะไรนะ สัญญากันไว้ว่าให้เขาจะถูตั้งแต่ข้างบนลงข้างล่างนะคะ ก็ปล่อยให้เขาทำ เขาบอกว่าห้าม ห้ามไป อ่า อยู่คนละมุมไปเลยนะคะ ห้าม ห้ามไปถ่ายหนูนะ ว่าสันว่าเนาะค่ะ <laughs> หนูกำลัง อ่า เขาเรียกอะไรนะ ถู ให้ถูจากข้างบนลงมาข้างล่าง ว่าสันว่าเนาะค่ะ ตั้งแต่ชั้นสามลงมาเนาะ ส่วนผู้ใหญ่ก็อยู่มุมนี้แหละเนาะค่ะ ตาเทพเขาก็มาช่วยยกอันไหนที่มันหนัก อันไหนที่มัน เอ่อ เป็นชิ้นใหญ่เนาะค่ะ เขาก็จะมาทำไว้ก่อนแล้วแต่ไม่ได้ถ่ายเนาะ ทีนี้ก็เลยคิดไปคิดมาเอาถ่ายสักหน่อยเนาะค่ะ เดี๋ยวไม่มีคลิปลงช่วงวันหยุดเนาะค่ะ ก็ต้อง เอ่อ พยายามหาเนาะค่ะ ใครที่ยัง เอ่อ ท้อแท้เนาะค่ะ ก็อย่าเพิ่งท้อแท้หมดหวังเนาะค่ะ เพราะว่ามันมีช่วงเวลาของมันอยู่เนาะค่ะ การที่จะทำคลิปทำอะไรก็ทำกันต่อไปนะคะ ทำไปเรื่อยๆเนาะ ยายเทพก็เหมือนกันเนาะค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆ ถามว่ามัน เอ่อ เป็นยังไงบ้างเนาะค่ะ หลายๆคนก็จะซักถาม ก็จะอาจจะสงสัยเนาะค่ะ ก็โอเคอยู่เนาะค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆ ก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะ โต๊ะชุดนี้ก็มีที่จริงมีเก้าอี้อยู่หกตัวนะคะ ชุดของเเขาแต่ว่า อ่า ตอนนี้อยู่ข้างล่างห้าตัว อยู่ข้างล่างห้าตัว แล้วก็ อ่า มันยังไม่เป็นระเบียบนะคะ เพราะว่าวางของ อ่า เวลาเรามาก็แบบว่ามาแค่ อ่า ประเดี๋ยวประดาวเนาะค่ะ อันนี้ก็คือหม้อยาโบราณของคุณยายเนาะค่ะ คุณยายก็คือมาม่าเนาะค่ะ มาม่าของตาเทพนั่นแหละเนาะค่ะ ก็เป็นของโบราณเนาะค่ะ ก็เก็บเอาไว้ อันนี้ของคุณตา แกเอาไว้โชว์เฉยๆเนาะค่ะ แกก็ตั้งไว้อย่างนี้แหละตั้งแต่หลายปีแล้วเนาะค่ะ ก็ ก็เอาเขาไว้อย่างนี้เหมือนเดิมนะคะ <laughs> เวลาแกมาแก แกก็ไม่เห็นจะทำอะไรเนาะค่ะ แกก็เอาวางโชว์ไว้เฉยๆ หรือว่าวางอะไรก็ไม่รู้ของแกเนาะค่ะ ก็เราก็ไม่ไปอะไรมากเนาะ เราก็เอาวางไว้เหมือนเดิมนี่แหละ แค่เช็ดฝุ่นเช็ดอะไรเฉยๆเนาะค่ะ อืม ชั่วโมง ชั่วโมงว่างก็ทำสักหน่อยเนาะค่ะ ไม่งั้นเราก็ไม่มีเวลา ก็ทำไปเรื่อยๆเนาะ ปัดๆเช็ดๆไปเนาะค่ะ เป็นชุดโต๊ะไม้สักนะคะ ของคุณยาย คุณยายก็เรียกตามน้องเนเนาะค่ะ น้องเนเรียกคุณยาย คุณยาย คุณยาย คุณตาเนาะค่ะ ก็เรียกกันแบบนี้เนาะค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคน อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ ถ่ายเพื่อให้มันมีคลิปลงเนาะค่ะ จริงๆก็มีหลายจุดที่ทำอยู่แต่ไม่ได้ถ่ายเนาะ เพราะว่ามันเป็นจุดที่ เอ่อ หัวฟูมั่งอะไรบ้างเนาะค่ะ ก็ไม่พร้อมที่จะถ่าย ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้าหากว่า คลิปอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบสักเท่าไหร่เนาะค่ะ ตะกร้าอะไรก็เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เก็บ อ่า ใส่ของบางทีก็ไปวางไว้ข้างนอก ใส่ของห้อยเอาไว้อุปกรณ์ใส่ต้นไม้ของคุณตาเนาะค่ะ ก็เอาไปวางไว้ข้างนอกก็มีหลาย หลายใบเนาะ เป็นชุดของ เอ่อ เพื่อนๆแกให้เป็นของขวัญของชำร่วยอะไรอย่างนี้เนาะค่ะ ก็เก็บเอาไว้เนาะค่ะ เก็บเอาไว้บางทีเป็นพวกตะกร้ารังนกอะไรแบบนี้เนาะ เราจะทิ้งก็เอาไว้ดูเนาะค่ะ เอาไว้ดูต่างหน้าเนาะ <laughs> ก็ว่าได้นะคะ เขาเป็นชุดของเขานะคะ เป็นชุดไม้สัก รู้สึกแกซื้อ หรือว่า อ่า ใครให้มานี่แหละเนาะ ชุดใหญ่เลย ชุดหก เก้าอี้นั่งหกตัวนะคะ เดี๋ยวถ้าจัดระเบียบเรียบร้อยเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเนาะ แต่ไม่เคยใช้งานเนาะค่ะ ไม่เคยได้นั่ง ไม่เคยได้อะไรเลยเนาะค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะไปนั่งอยู่หน้าทีวี หน้าทีวีก็จะมีโต๊ะอีก อ่า สำหรับนั่งกินข้าวนะคะ ก็มีต่อว่ากันเหมือนกันเนาะค่ะ คุณตาแกเป็นคนประหยัดเนาะค่ะ แกก็จะบอกว่าซื้อมาทำไมไม่ใช้งานเนาะค่ะ <laughs> ซื้อมาทำไมไม่ใช้งาน ก็มีของหลายชิ้นเนาะค่ะ ที่ ที่ไม่ได้ใช้งานเลย เพราะว่า อืม มันยังไงนะ บางทีเข้าบ้านมาก็ ก็สะดวกตรงไหนก็เอาตรงนั้นเนาะค่ะ คุณยายก็ง่ายๆเนาะ ทำตรงไหนก็วางตรงไหนก็มี หน้าทีวีก็นั่งกินข้าวกันก็คุยกันเนาะ ตอนนี้แกไม่อยู่แล้วก็เหลือแต่เราสามคนนะคะ งองแงงงองแงงคุณตาแกก็ไปอยู่ต่างจังหวัดเนาะค่ะ ก็เลยจัดระเบียบไว้ อันไหนที่เป็นของของแกก็เก็บไว้ที่เดิมนะคะ แค่เราเช็ดฝุ่นเฉยๆเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็อาจจะรกๆหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าจัดไปทีละมุมนะคะ ก็จะไม่ค่อยโสภางามตาสักเท่าไหร่นะคะ อ่า วันว่างของยายเทพนะคะ วันว่างก็ก๊อกๆแก๊กๆ อ่า อยู่ในบ้านในครัวนะคะ ทุกทีจะถ่ายแต่หน้าบ้านกับต้นไม้นะคะ ต้นไม้ก็เป็นของของคุณยายคุณตานั่นแหละที่แกเอามาปลูกไว้เนาะ แต่เราก็ไม่ทำลายเนาะค่ะ เป็นไม้มงคลแกก็สรรหามา เป็นไม้มงคลแล้วก็เอา อ่า เขาก็ไม่ ไม่ตายเนาะ เขาก็ทนแดดทนฝนเนาะค่ะ เพราะว่าเราก็หลายๆวันค่อยเข้าบ้าน เขาก็ยังดูสดชื่นอยู่นะคะ เพราะว่า อ่า พอคุณตาไม่อยู่ แต่ก่อนคุณตาอยู่คุณตาก็จะช่วยรดน้ำ ช่วยทำความสะอาดตกแต่งเนาะค่ะ บ้านช่องก็มีแกเฝ้าให้เนาะ ตอนนี้แกไปอยู่ต่างจังหวัดเนาะค่ะ เราก็เลยไม่ค่อยมีเวลาเนาะ เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ ก็เดี๋ยวจะ อ่า มาตีลังกานอนอยู่ตรงนี้แหละเนาะค่ะ นอนที่บ้านไหม ไม่ใช่ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็แค่เป็นโต๊ะอาหาร เป็นทางเดินทางผ่านนะคะ จากหน้าบ้านที่จะเข้าหลังบ้านเนาะ ที่มองเห็นนั้นก็เป็นในครัวนะคะ แกจัดการ อ่า แดดส่องตรงไหน แกก็เอาผ้ามาบังกันแดดเนาะค่ะ แกไม่อยู่เราก็ปลดนิดหน่อยเนาะ เพราะว่าเราจะไม่เปิดไฟนะคะ เราจะใช้แสงสว่างจากด้านนอกนะคะ ก็ประหยัดไฟไปในตัว อ่า ค่าไฟค่าน้ำก็ถูกมากเนาะค่ะ แทบจะ อ่า ไม่ถึงร้อย <laughs> ไปจ่ายทีไรน้องที่ อ่า เซเว่นเนาะ แต่ก่อนจ่ายเซเว่นเขาก็จะถามว่า อุ๊ย พี่ใช้ยังไงเนี่ย ทำไมไม่ ไม่เดินเลยเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีแจ๋วหน่อยเนาะค่ะเนาะ เป็น เป็นยายแจ๋วนะ เป็นยายแจ๋ว เช็ดถูบ้านเนาะค่ะ งานถูให้น้องเนเนาะค่ะ งานเช็ดงาน เอ่อ ก็แก๊กๆพวกนี้ยายเทพจะทำนะคะ แต่ถ้าเป็นงานชิ้นใหญ่ตาเทพจะเป็นคนทำ แบ่งกันเนาะค่ะ ทำคนเดียวไม่ไหวหรอก เพราะว่า เอ่อ มันเยอะเนาะค่ะ งานช้างเลย ถ้าทำทีเดียวหลายๆจุด ก็ ก็เอาทีละจุดนะคะ เอาทีละจุด ก็จะได้ไม่เยอะเนาะค่ะ ในแต่ละวันก็แป๊บเดียว วันหนึ่งก็หมดเวลาไปแล้วเนาะค่ะ เราก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ แล้วเราก็ เอ่อ ออกกำลังกายไปในตัวนะคะ ทุกคน ออกกำลังกายไปในตัวจะได้ เอ่อ ไม่ต้อง เป็นห่วงเรื่องสุขภาพเนาะค่ะทุกคน บางทีก็ขึ้นขึ้นลงลงบันไดชั้นสองชั้นสามนะคะ ขึ้นไป ทำความสะอาดมั่งอะไรมั่งเนาะ บางทีก็ขึ้นไปไหว้พระ ก็ถือโอกาสได้เดินออกกำลังกายขึ้นบันไดวันละนิดจิตแจ่มใสว่าสันพันวาเนาะค่ะ ก็ตามอัธยาศัยเนาะค่ะของเราที่เรามีชั่วโมงว่างเนาะ ถ้าอยู่ที่ร้านก็อยู่กับงานนะคะ อยู่กับงานถ่ายคลิป แล้วก็ มุมทำอาหาร แล้วก็มุม สะดวกนั่งดูข่าวเนาะค่ะ บางทีก็เอางานมาทำด้วยเนาะ ทีนี้ก็เลยยังไม่ได้ ลงตัวเท่าไหร่ ป่านนี้ยังไม่ลงตัวอีกแล้วบางคนอาจจะว่านะคะ ก็ ก็ คนทำงานเนาะค่ะ มันก็จะไม่ค่อย ว่างเท่าไหร่เนาะค่ะ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นเนาะค่ะ ทุกคนเราจะไปให้มันได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมันก็ยากอยู่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมบันไดขึ้นชั้นสองชั้นสามนะคะ ก็จะมีสวิตช์ไฟอยู่มุมหัวกระไดเนาะ ไฟเขาก็อยู่ตาม บันไดก็เดินตามขึ้นไปเนาะค่ะ ถ้าสมมติว่าเราเข้าบ้านมาแล้วมันมืดเนาะค่ะ เราก็เปิดไฟ ขึ้นไปชั้นสอง ก็มีสวิตช์ไฟอีกทีนึงตรงหัวกระไดเหมือนกันก็ขึ้นชั้นสามนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะ นกน้อยทำรังแต่พอตัวนะคะ ก็จะ อยู่คนละมุมนะคะ ตรงนี้เขาก็ถูบ้าน บ้างอะไรบ้างเพื่อนโทรมาก็คุย บางทีก็ จะเสร็จเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เขานะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะรับผิดชอบเรื่องถูบ้าน <laughs> เขาแบ่งหน้าที่กันแล้วนะคะ ตั้งแต่อยู่ที่ร้านคุยกันเนาะ เทพก็ เดินไปเดินมาทำความสะอาดอยู่ตรงมุมนี้เนาะค่ะ วันนี้เอามุมนี้ เมื่อวานอยู่ที่หน้าบ้านเนาะค่ะ ก็ทำได้ไม่เยอะเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นในครัวนะคะ ทุกคน เป็นในครัวเนาะค่ะ ก็ไม่ค่อยมีระเบียบเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าเอาที่สะดวกนะคะ เอาที่สะดวกใช้ ค่ะ ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำชั้นล่างเนาะ ก็เอาถังมารองไว้ด้วยเนาะค่ะ เพราะว่าบางทีบางครั้งก็ เอาที่สะดวกเนาะค่ะ ยังไม่ได้จัดระเบียบนะคะ ก็ <laughs> พอดีว่างตรงมุมนี้ก็ถ่ายไปด้วยเลยเนาะค่ะ คนอาจจะสงสัยเนาะว่า เอ่อ เป็นยังไงอะไรแบบไหนเนาะค่ะ ก็ นิดๆหน่อยๆเนาะค่ะ เอามาให้ชม อาจจะไม่ได้สวยงามเนาะค่ะ เพราะว่าคนเวลาน้อยเนาะค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ อ่า มาอยู่บ้านเมื่อไหร่เนาะค่ะ ก็ค่อยว่ากันเนาะพี่น้อง ตอนนี้น้องเนเขาก็ยัง เล็กอยู่แล้วก็ อ่า เรียนอยู่เนาะค่ะ ก็ให้เขาสะดวกในการเรียนเขาไปก่อนเนาะค่ะ เราพร้อมเมื่อไหร่เราค่อยว่ากันเนาะค่ะ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ขอขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่แวะเข้ามาส่งกำลังใจให้ยายเทพเสมอเลยเนาะค่ะ ยายเทพก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่ผ่านแล้วก็เก็บเหรียญให้ได้เยอะๆนะคะ แล้วก็ทุกคนที่ยังไม่ผ่านก็ขอให้ถึงฝั่งฝาไวๆเนาะค่ะ ถึงฝั่งไวๆก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะ ต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าเนาะ สิ่งไม่ดีก็ขอให้อยู่กับปีเก่า สิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆก็ขอให้มากับปีใหม่และตลอดปีตลอดไปนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีมีความสุขเฮงๆปังๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ